3 2 1 action คลิปนี้เป็นคลิป present ปืนบาซูก้า กับแม็กสกายไลน์แม็กในตำนาน หน้ากว้าง 10 นิ้ว นะครับ กับสายยางที่ 1 3 5 70 16 ลองดูนะครับว่าจะยิงเข้าไม่เข้า ทดสอบกัน เติมลม นะครับ ต้องมีผู้ช่วย วันนี้เราจะให้โปเอเป็นคนยิงบาซูก้า ให้โปเอเป็นคนยิงบาซูก้า เอาครับลองดู ขึ้นหรือไม่ขึ้น อย่างไร เรียบร้อยครับ กับสเปคโหดไซส์โหดโคตรพ่อโคตรแม่ดึง รับรองว่าดึงจริงอะไรจริงเรียบร้อย ขึ้นสองข้าง เต็มหน้าเต็มตาครับชัดเจนเปลี่ยน มักจะมีคำถามมาเสมอว่าดึงได้แค่ไหนยังไม่เคยลองว่าสุดๆของแจ้แค่ไหน แต่ตอนนี้ ซูมเข้ามาใกล้ๆเลยครับ เต็มหน้าเต็มใบ ดึงขอบสายดึงต้อง สายดึงครับสายดึง สายดึงต้องบาซูก้า Sector7 เอาบอยเอ3 2 1พัดให้หน่อยดิ3